สวัสดีค่ะนางฟ้าทุกคน มาแล้วค่ะ มาแบบว่าจะให้คาถานะคะ พร้อมไหมคะ จะเอาไปดึงดูดเงินดึงดูดความรักกันอย่างที่ครูรันทำนะคะ รันจะ เอาจากตัวอย่างตัวเองนะคะ จากคน ไม่มีเงินนะคะ สมัยก่อนเมื่อก่อนนะ ตั้งแต่ยังไม่รู้กฎนี้นะ ตั้งแต่ยังไม่รู้กฎจักรวาล ตั้งแต่ยังไม่ได้เคยเรียน mindset ตั้งแต่ยังไม่รู้กฎ แรงดึงดูดนะคะ เราเป็นคนที่ จนค่ะ คำนี้พูดทีไรก็ใจสั่นค่ะ <laughs> คำว่าจนเนี่ย คนเราถ้ามีทั้งรักดีทั้งมีเงิน แบบ รวยในแบบที่เรารวย คนเราทุกคนจะมีความสุขมากเลย รายได้เราอาจจะลดลง เราอาจจะมีเงิน เข้ามาน้อยทางนะคะ ก็ ให้ฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปฏิบัติตาม แล้วรันรับรองเลยว่า กระเป๋าตังของคุณ เงินของคุณ ความโชคดีของคุณจะ มีเพิ่มขึ้น มีมากมีน้อย มันอยู่ที่ความเชื่อของคุณก่อน และก็อยู่ที่การลงมือทำ ลงมือทำ ถามว่าทำอะไรได้วะช่วงนี้ครูรันบอกให้ทำมันทำอะไรได้ มันสถานการณ์แบบนี้ทำไม่ได้ ทำได้ค่ะ ทำอยู่บ้าน <laughs> ทำอยู่บ้าน ทำจากตัวคุณนี่แหละ นะ หารวยไปก่อน รักไว้ทีหลัง รักไว้ทีหลัง รวยนี่ สำคัญตอนนี้หลายๆคนต้องการจะรวย โอเค ก่อนอื่นนะ รันบอกก่อนนะ ความรวยอ่ะ แต่ละคนนะคะ ความรวยบอกซะก่อน ความรวยไม่ได้อยู่ที่ จำนวนเงิน ความรวยไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน เพราะฉะนั้นเราจะบอกให้รู้ก่อนว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้เงินก้อนหนึ่งน่ะ ไม่ว่าก้อนนั้นจะ มีจำนวนเท่าไหร่ แต่ถ้าใจ เรารู้สึก มีความสุขและรู้สึกฉันรวยแล้วนั่นคือรวย นะคะ อย่าเอาความรวยเป็นตัวเงินว่ามันต้อง10ล้าน100ล้านพันล้านถึงจะรวย จริงๆแล้วคุณลองคิดดูดีๆนะคะ บางคนมีเงินแค่แสนเดียวบอกว่าฉันรวยแล้ว บางคนมีร้อยล้านพันล้านยังไม่รู้สึกรวย ใช่ไหม บางคนมีร้อยล้านพันล้านก็ยังสรรหายังไม่มีความสุขเพราะยังไม่รู้สึกรวย จะต้องมีอีกมันถึงจะรวยนี่เพราะฉะนั้น ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าความรวย ไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินแต่ความรวยอยู่ที่ความรู้สึกความรวยอยู่ที่ความรู้สึกค่ะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ คุณไปดึงดูดเงินได้10,000 20,000 1,000ถ้าคุณรู้สึกดีมีความสุขนั่นคือคุณรวยแล้ว รวยต้องมาจากข้างในความรู้สึกจากข้างในโอเคไหม อย่าไปบอกว่าฉันยังไม่รวยเลยฉันยังไม่มี100 ล้าน ถ้าคุณคิดแบบนั้นชาตินี้คุณก็ไม่มีความสุขไม่มีความรวยเข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นความรวยอยู่ที่ความรู้สึกจำเอาไว้ อย่างเราในตอนนี้รู้สึกรวยมากเลยอะ รวยอะฉันรวยอะ มันยังไม่มีเงินพันล้านเลย แต่รู้สึกรวยแล้วเห็นไหมเพราะความรวยอยู่ที่ความรู้สึกเพราะรันรู้ว่ารันมีเงินแค่เนี้ย รันรวยแล้วอะฉันรู้สึกรวยมากเลยทุกเงินทุกวันเงินเข้ามาหาฉันทุกวันเลย มันรู้สึกรวยรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขนั่นแหละรวยแล้วที่จะมาบอกวันนี้คือไม่ว่าเรามีเท่าไหร่ให้เรารู้สึกให้รวยได้ก่อนคือนิดๆหน่อยๆให้เรารู้สึกรวยอ่ะ ยังไม่ถึงล้านเลยยังไม่รู้สึกรวยเลยให้รู้สึกมีความสุข กับสิ่งที่เรามี อย่าไปคิดที่จำนวนเงินต้องเท่านั้นเท่านี้ยังไม่ถึงเลยยังไม่รวยยังไม่ถึงเลยยังไม่ ให้เรามีความรู้สึกที่ดี กับเงินที่เรามี ให้รู้สึกว่าฉันรวย ฉันรวยแล้ว เนี่ยความรู้สึกเนี่ย คือความรู้สึกของคนมั่งคั่งถ้าบอกวิธี <laughs> คาถามหารวย ลำดับแรกให้รวยที่ความรู้สึกก่อนว่าฉันรวยแล้วใช่ค่ะจะมีนิดมีหน่อยวันนี้มีเท่าไหร่อ่ะ ก็รู้สึกรวยไว้ก่อนรู้สึกฉันรวยแล้ว เพราะคุณเชื่อไหมคะว่าคุณเชื่อไหมคะว่า สิ่งที่คุณมีตอนนี้คุณมีมากกว่าคนอีกหลายคนถึงคุณจะมีคิดว่ามีนิดหน่อยแต่คุณรู้ไหมว่าคนมีน้อยกว่าคุณอีกเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นคุณรวยแล้ว ให้รู้สึกรวยวันนี้ <laughs> ความรวยอยู่ที่ความรู้สึกโอเค ทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าตัวเองมั่งคั่งร่ำรวยให้รู้สึกว่าฉันโชคดีฉันรวยแล้วให้เราพูดกับตัวเองทุกวันนะคะ ให้เราพูดกับตัวเองทุกวัน ตอนเช้าตื่นมาจิตเรายังไม่ต้องไปคิดฟุ้ง ถึงเรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องไม่มีเงินเรื่องไม่มีกินเรื่องนู่นเรื่องนี้ให้เราคิดอย่างเดียวว่าให้เราคิดกับตัวเองพูดกับตัวเองว่า ฉัน เป็นแม่เหล็กดึงดูด เงินฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินทำตัวให้เป็นแม่เหล็กตั้งแต่วันนี้ทำตัวให้เป็นแม่เหล็กแม่เหล็กเป็นไงคะแม่เหล็ก แม่เหล็กดึงดูดเงินมันจะดึงดูดอะไรคะแม่เหล็กดึงดูดเงินมันก็จะดึงดูดเงินไง เราจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดอะไรอ่ะมันจะดูดสิ่งนั้นถ้าเราทำตัวเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดเงินฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยตื่นมาลืมตาแล้วยังถ้าลืมตาแล้วใจฟุ้งปิดตาไว้ก่อนแล้วก็นึกถึงเงินที่มันหลั่งไหลเข้ามานึกถึงก้อนเงินที่มันเป็นปึกๆอ่ะ ที่มันกำลังลอยเข้ามากระทบหน้าของฉันน่ะ หลับตาแล้วเห็นอย่างนั้นส่วนใหญ่แล้วคนส่วนใหญ่ที่จนๆนะคะที่มีความรู้สึกจนทั้งๆที่ตัวเองมีมากกว่าคนอื่น แต่ยังรู้สึกจนยังรู้สึกไม่พอฉันยังไม่รวยฉันจน คนแบบเนี้ยส่วนใหญ่ความรู้สึกเนี้ยเป็นความรู้สึกขาดแคลนจำเอาไว้ความรู้สึกขาดแคลน คือมีเท่าไหร่ก็ไม่พอยังรู้สึกขาดอยู่นั่นน่ะ แล้วเมื่อไหร่จะรวยความรวยสร้างมาจากภายในก่อนสร้างมาจากความรู้สึกก่อน โอเคไหมถึงคุณมีเท่าไหร่วันนี้คุณไม่ต้องไปสนใจตัวเลข ให้สร้างความรู้สึกพลังงานแห่งความรวยก่อน รันทำแบบนี้ทุกเช้า ก่อนนอนทุกเช้าต้องออกมา จินตนาการความรวย จินตนาการเงินที่มันหลั่งไหลเข้ามารู้สึกว่าฉันเต็มเปี่ยมคือไม่รวยได้ยังไงอ่ะ บ้านก็มีอยู่เงินก็มีใช้ ข้าวก็มีกิน เสื้อผ้าก็มีใส่อยากได้อะไรเราก็ได้อ่ะจะไม่ให้รันรู้สึกรวยได้ไงแล้วเงินในบัญชีก็มีเงินก็เข้าทุกวันเงี้ยจะไม่ให้รู้สึกรวยได้ยังไงถ้าคุณวันนี้คุณเป็นแบบนี้คุณมีบ้านอยู่คุณมีข้าวกินคุณมีรถขับคุณมีงานทำคุณมีเงินเดือนคุณจะบอกโอ้ยบ้านมันก็ยังเช่าเขาอยู่เนี่ย แล้วถามว่าคุณโชคดีไหมที่มีเงินเช่าบ้านอยู่โชคดีไหม นี่ไงต้องมองสิ่งนี้ก่อนแล้วคุณถึงจะรู้สึกรวยได้